พี่มีเทคนิคยังไงด้วยไหมครับในการที่ใช้วิธีการในการเล่าแล้วทำให้คนนั้นสนใจและติดตาม
มี 3 องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบที่ 1 เอามาจาก BMW ก่อนครับ บริษัทฝรั่งใจร้อนมาก ให้ present อะไรไม่เกินครั้งละ 7 นาที เรื่องซับซ้อนขนาดไหนไม่รู้ ผมให้คุณ 7 นาที เพราะฉะนั้นต้องพูดให้รู้เรื่องภายในเวลาสั้นมาก
กระชับ กระชับ
7 นาทีปั๊บ
ประเด็น อย่าเว่นเวอร์
แล้วบางทีไม่ต้อง 7 นะครับ 2 นาทีไม่รู้เรื่องเคาะโต๊ะพูดให้รู้เรื่อง อันนี้คือทักษะที่ว่าไม่ว่าเรื่องซับซ้อนขนาดไหนต้องเอาให้จบ
เนื้อเลยอย่าน้ำ
ทันทีเลย
เนื้อ
วันนี้ผมมาขอให้คุณพิจารณาว่าเราจะประกอบรถดีเซลหรือไม่ ไม่ต้องเริ่ม ด้วยความที่ประเทศไทยมีความต้องการ ไม่ต้องเข้าเป้าเลยครับ
การจับประเด็นเรื่องการจับประเด็น
ให้เร็วที่สุดข้อ 2 ครับ มาจากทางด้านของความเป็นนักข่าวที่เนชั่นบ้าง ความเป็นนักข่าวที่เนชั่นนี้เนี่ยจะสอนให้เราเนี่ยมองข่าวนะครับให้เป็นเหมือนการสร้างหนังสั้น สมมติเรามีข่าว 5 นาทีครับ ไม่ได้บอกให้ทำดราม่านะไม่ใช่นะ แต่การเรียงลำดับข่าว ถ้าสมมุติว่าเราทำข่าวแบบเดิม สมมุตินะครับ เราก็จะเรียงตามลำดับเหตุการณ์เวลา แต่ในการทำข่าวเราไม่ได้เริ่มต้นจากเหตุการณ์เวลา การพาดหัวไม่ได้เริ่มต้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นหลังสุดก่อน การพาดหัวจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุด นึกย้อนไป สมมติว่าเปิดดูหนังเรื่อง Gladiator ฉากแรกเนี่ยคืออะไรครับ รบกันระหว่างกองทัพโรมันกับกองทัพบาร์เบเรียนเขาทำขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เพื่อให้คนตื่นเต้น excite people
ดึงดูดความสนใจก่อน
นี่เลย เพราะฉะนั้นครับ เนื้อข่าวตอนแรก เหมือนกันเนื้อประวัติศาสตร์ตอนแรก คนต้องรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับเรายังไงถึงจะดูเพราะสามประวัติศาสตร์ของตัวเองบ้าง แม่พี่พูดอยู่คำหนึ่งเขารู้ว่าลูกคนเนี้ยลูกคนสุดท้องเนี่ยชอบถามคำพูดเขาแม่ทำไมผมโง่จังเลยเป็นคำพูดติดปากตั้งแต่เด็กแม่พูดงี้ ฟังดีๆลูกภาษาไทยอ่ะงองูมันว่าจะมาก่อนชอชิงแล้วไงครับแม่ คนเรามันต้องโง่ก่อนแล้วมันถึงจะฉลาดคือแม่ก็หยิบขึ้นมาดื้อๆเลยนะโอเค แต่ก็เอาเป็นว่าฝังหัวนี่มา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเริ่มต้น ถ้าครั้งหนึ่งเราเคยไม่รู้เรื่องว่าเราเรียนประวัติศาสตร์ ส่วนนี้ไปทำไม เราต้องตอบคำถามนั้นให้กับผู้ฟังให้ได้ก่อน อย่างสมมุติเราบอกว่าต้องศึกษาประวัติศาสตร์รัตนโกสินทร์คนก็ฟังโหลุงคนนี้น่าเบื่อว่ะเราต้องอธิบายเขาฟังกันว่า เพราะจุดนี้สำคัญอย่างไร พี่เชื่อว่าคนทุกคนเวลาฟังสิ่งใด ๆ เนี่ยระหว่างทางเขาจะมีคำถามตลอด แต่ถ้าเราไม่ตอบเขา เราไล่เลียงข้อมูลโดยที่ไม่แคร์ว่าคนฟังเขาไม่รู้อะไร พัง
เพราะเพียงใครต่อใคร ไม่มองดูข้างใน กลับตัดสิน